ทีนี้เราจะมาพูดถึงกระบวนการ ในการทำผ้ามัดหมี่เนี่ยมันมีกระบวนการที่สลับซับซ้อนยังไงนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูครับอันนี้คือกระบวนการเริ่มต้นของผ้ามัดหมี่นะครับ ลำดับแรกเนี่ยเรามีตัวฝ้ายการที่จะเริ่มต้นกระบวนการมัดหมี่ได้เนี่ยต้องนำฝ้ายจากใจเนี่ย มาจัดกลุ่มฝ้ายเขาเรียกว่าการค้นหมี่นะครับค้นหมี่ก็คือการจัดกลุ่มฝ้าย อาจจะเริ่มต้นจากเจ็ดกลุ่มสิบกลุ่มสิบสามกลุ่มยี่สิบห้ากลุ่ม ถึงเจ็ดสิบแปดกลุ่มก็มีแล้วแต่รายละเอียดของ ลวดลายที่เราจะมัดหมี่ที่ได้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มฝ้ายตรงนี้เราเรียกหัวหมี่และเมื่อได้หัวหมี่มาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะมาทำการมัดลายนะครับถ้าคนที่เขาชำนาญเนี่ยเขาก็จะไม่ตีเส้นอย่างนี้นะครับเขาจะมัด ตามสมองเขาสั่งการกลุ่มฝ้ายแต่ละกลุ่มเขาเรียกลำนะครับ การจะนับกี่ลำก็นับกลุ่มฝ้ายเป็นกลุ่มๆเนี่ยอันนี้มียี่สิบห้าลำเสร็จแล้วมัดหมี่ก็จะใช้เชือกฟางมัดเพื่ออะไรครับ เพื่อให้เกิดลวดลายเวลานำไปย้อมสีที่เราไม่ต้องการให้ถูกลายมันก็จะถูกบังด้วยเชือกฟางนี้นะครับส่วนที่เราต้องการให้ถูกสีก็คือส่วนที่ไม่ถูกเชือกฟางมัดไว้นะครับสมมุติว่าเราอยากจะได้สีสองสีสามสีเนี่ยก็มีกระบวนการ ย้อมเสร็จมามัด ปิดสีที่เราไม่ต้องการให้ถูกสีอื่นแล้วก็เอาไปย้อมอีกสีหนึ่งมันก็จะเกิดสองสี ถ้าสามสีก็มัดสีที่เราไม่ต้องการให้ถูกสีที่สาม แล้วก็เอาไปย้อมย้อมเสร็จเราก็ เอาไปเขาเรียกว่าปอกหมี่ก็คือแกะเชือกฟางเมื่อเราแกะเชือกฟางออกเนี่ยมันก็จะมีลวดลายเกิดขึ้น ในเส้นด้ายเส้นใย ที่เราย้อมเสร็จแล้วอันนี้ย้อมครั้งเดียวนะครับเราจะเห็นได้ว่าที่เรามัดไว้สีจะไม่เข้าไปซึมเข้าไป นะครับเมื่อเอาไปทอเนี่ยลวดลายที่เกิดก็เกิดจากตรงนี้ นะครับต่อไปเราก็เอา เส้นด้ายที่เราย้อมเสร็จแล้วเนี่ยมากรอด้ายเข้าหลอดเพื่อเอาใส่ในกระสวยแล้วก็นำไปทอ นะครับ เมื่อได้ หลอดได้แล้ว ก็จะเข้าสู่กระบวนการทอซึ่งเราจะพาไปดูนะครับ เวลา เขาทอเนี่ยเขาจะต้องเหยียบไม้ไล่ไปเรื่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไล่ไปตรงอันนี้มีสิบเก้าอันต้องเหยียบไล่ไปเรื่อยถึงสิบเก้า สิบเก้าเสร็จต้องไล่ถอยหลังมาสิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ดจนถึงหนึ่ง ก็จะเกิดเลือดลายหนึ่งรอบก็จะเกิดลายหนึ่งแถบแต่ว่าถ้าเราอยากจะทอ เป็นพื้นเราจะเหยียบแต่ไม้ข้างล่าง แล้วก็สอดเส้นใหญ่มันก็จะเป็นผ้าพื้นมาตลอด อันนี้คือกระสวยทำไมถึงใช้อย่างนี้เพราะว่ามันไม่ใช่กระบวนการที่จะต้องพุ่ง นะครับต้องสอดเอาพุ่งไปเสร็จปุ๊บ ก็ต้องจัดเส้นใยก่อน จัดเส้นใยให้ไม่ตึงมากไม่หลวมมากนะครับ แล้วก็กระทบ ครับใช้ฟืมกระทบให้แน่น เสร็จแล้ว เราต้องมาเหยียบเหยียบให้เกิดลายอ่าเหยียบเสร็จปุ๊บก็ ใช้ด้ายสีขาวพุ่งกลับไปมันก็จะเกิดลายไหม ที่มันเว้นเว้นอยู่เนี่ยเว้นว่างเว้นว่างเนี่ยก็คือลาย เห็นไหม มันจะมีกลุ่มได้บางกลุ่มก็ ยกเยอะบางกลุ่มก็ยกน้อยอะไรเนี่ยอันนี้ก็คือตัวตัวเกิดลาย เพราะฉะนั้น คนทอเนี่ยก็ต้องมีความชำนาญต้องดูลายเป็น วันหนึ่งเนี่ยเราทำได้ไม่เกินสิบเซน เพราะฉะนั้น ผ้าทอมือเนี่ยมันถึงมีคุณค่าไง